Tortoise
ตัวไหนไหม
Tortoise ตัวใหญ่ไหมเหรอ นี่ไง
ไม่ตัวใหญ่
ก่อนแกะเอานี่ออกไป
ไม่ตัวอะไรอ่ะ
Tortoise ไง
ไหน
นี่ไง Tortoise ล้างมือให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวเขาติดเชื้อโรคนี่เห็นขาเขาแล้ว เห็นขาเขาแล้ว
หน้าเขาไหนอ่ะ
นี่ไงโชว์ช่วยมันมีแกะได้ไหม
โอเค
ได้ไหมคะ แกะเบาๆค่อยๆแกะ ช่วยหมีแกะเหมือนเราแกะไข่ต้มเลย
ถ่ายไปลงในเพจนะครับ
ได้ค่ะ อ่ะแกะแกะสิแกะแกะแกะค่อยๆแกะ
มันตัวเต่า
ใช่ค่อยๆแกะ
ไม่
นี่เห็นไหมนี่ออกมาแล้ว
กระจายเป็นหัวออกมาก่อนครับ
ออกมาแล้ว อาจจะจับแทนเหมือนมีได้ไหม เดี๋ยวจับไปงี้ไหมไม่ใช่ เอามือข้างหนึ่งจับอย่างนี้ แล้วคือข้างหนึ่งแกะไม่ข้างนี้จับไข่ จับไข่อย่างนี้จับอย่างนี้ ค่อยๆแกะ อย่าให้เขาหล่นลงมานะ อย่าให้เขาหล่นนะ
ไม่ให้เขาหล่น
ใช่
เต่าออกมาแล้วมีเห็นขามามีเต่า มามีจะมามีขาสองตัว
อืม
เอาอันนี้ออกก่อนเม็ดก่อน
ไม่อย่าเพิ่งเอาตัวเขาออกเอาไข่เขาออกมาครึ่งหนึ่งก่อนสิคะแกะไข่เขาก่อน
เอาออกใช่ไหมเนี่ย
ใช่
มันคือตัวเต่า
อืม
หนูจะเอามา
ได้ทำไมเอานี้เหรอ
เอาอันนี้มาเก็บเอาไว้
ได้
เหนียว
ใส่บนนี้ก็ได้ใส่บนนี้ใส่บนนี้ ได้เหมือนกัน
เอาอันนี้ออกก่อน
เห็นไหมนี่แกะเปลือกเขาก่อนค่ะ อันนี้เต่าค่ะ
มันคือเต่าใช่ไหม
กระดองเขายังนิ่มอยู่เลย
นี่มันอยู่ตัวเร็วๆใช่ไหมเนี่ย ว้าวหัวตัว
ค่อยแกะเบาๆเบาๆเขาเป็นสิ่งมีชีวิตนะเห็นไหมยังเป็นเบบีนะ เราต้องค่อยๆแกะ
นึกจะ มันไม่ใช่เต่าป๊าป๊าเต่าน่ารัก
เต่า
เต่าหนูตายแล้วเมื่อวานหนูไม่ให้
เต่าหนูตายไปตั้งนานแล้วอันนี้อ้าวอันนี้ออกมาแล้วเห็นหัวแล้วเห็นหัวเขาแล้ว
ว้า
ค่อยๆอย่าให้เขาหล่นลงมานะลูก
หนูไม่หล่น
ไม่ต้องเช็ดระวังเดี๋ยวเขาตกลงมาค่อยๆเขายังนิ่มอยู่ไงแกะตรงนี้ก่อนสิ
ไม่ถั่วไหมอ่ะ
แกะเบาๆนะ
หนึ่งสองสาม
มาแล้ว แม่เขามีถุงไข่แดงด้วย เป็นถุงอาหารเขาตอนที่เขาอยู่ในไข่ ออกมาแล้ว ทั้งหมดได้ไหม จับเบาๆนะเบาๆเบาๆจับเบาๆ
ไข่แดงด้วย
มีไข่แดงแต่ไข่แดง
มันเอาออกให้หน่อยอ่ะเอา
เขาจะออกไม่ได้หรอ
จะ
ไม่ Cherbour ปล่อย Cherbour ปล่อยเออปล่อยปล่อยแป๊บนึงนะ
ไข่แดง
ออกมาแล้วเขายังเดินไม่ได้เอาย้ายเขามาไว้ตรงนี้ ย้ายเขามาไว้ตรงนี้ค่อยๆอย่าไปแกะไข่แดงเขาออกนะ
อย่าอย่าสิ
เอาอย่างออกได้ถูกต้องแต่ไข่แดงต้องไว้เพราะว่าเขายังต้องกินแล้ววางไว้ตรงนี้โอเค
ยืนนะ
เออเอาทิชชู่เช็ดมือหน่อยค่ะแกะไข่เรียบร้อย